เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบออกทริปเคยประสบปัญหากับความร้อนในร่างกายหรือไม่ RS Taichi ได้เปิดตัวระบบคุมความเย็นให้กับผู้ขับขี่กับ LiquidWind อุปกรณ์สำหรับนักเดินทางไกลที่แท้จริง รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกัน พวกเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ การเดินทางไกลจะไม่มีปัญหาตัวร้อนอีกต่อไปเมื่อมีสิ่งนี้ RS Taichi เป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ในด้านการขับขี่ หรือว่าเกียร์จากประเทศญี่ปุ่น แบรนด์นี้โด่งดังในประเทศไทยมากพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ต เสื้อฮู้ด ถุงมือ กางเกง หรือว่า racing suit ที่ใช้ในการแข่งขันในสนาม ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของไทชิมีคุณภาพโดยเน้นที่นวัตกรรม สอดคล้องกับวลีที่ติดไว้บนสินค้าแทบทุกอย่างด้วยคำว่า Innovative Technology หรือว่านวัตกรรมเพื่อเทคโนโลยีนั่นเอง ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปในปี 2564 ทางไทชิเองก็ได้เปิดตัว LiquidWind เป็นครั้งแรก เป็นเทคโนโลยีที่ร่วมกันพัฒนากับ Mandom Corporation ทำให้ผู้ขับขี่นั้นรู้สึกเย็นในขณะขับขี่ในระยะไกล เพียงแค่กดเบาๆที่ขวด โดยพื้นฐานของอุปกรณ์นั้นก็คือเสื้อกั๊กด้านใน ที่มีท่อครอบคอของผู้ขับขี่ และขวดสเปรย์ที่มีสารละลาย LiquidWind โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นสเปรย์ชนิดเดียวกันกับที่ฉีดร่างกาย และซึมเข้าตัวได้อย่างรวดเร็ว ตัวเสื้อนั้นก็จะมีช่องอากาศเล็กๆ เพื่อให้ตัวน้ำยาผ่านเข้าร่างกายได้อย่างรวดเร็ว และสวมทับด้วย undershirt เข้าไปอีกชั้น และอุปกรณ์ทั้งหมดของเซตนี้ก็จะมีเสื้อกั๊กด้านใน undershirt ท่อต่อลำเลียงน้ำยา กระป๋องน้ำ และเข็มขัดที่ไว้ห้อยกระป๋องน้ำ ซึ่งตัวน้ำนั้นสามารถเติมได้โดยมีถุงน้ำยาแยกอย่างแกสบี้ที่เรารู้จักกันในเรื่องของเจลเซตผม แต่ว่าก็มีสินค้าอื่นๆที่โดดเด่นด้วยอย่างน้ำหอม เข้ามาเป็นส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ และตัวกระป๋องน้ำยานั้นก็ได้มีฉนวนเก็บความเย็นไว้ เพื่อที่จะกักเก็บความเย็นของน้ำยาเอาไว้ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเดินทางไกลได้อย่างสบายๆ ปัญหาความร้อนของชาวไบเกอร์หลายๆ คนก็จะไม่มีอีกต่อไป อยู่ที่ว่าการใช้งานนั้นจะยุ่งยากหรือไม่ ก็เคยแอบคิดว่าจะมีการวางจำหน่ายในประเทศไทยหรือไม่ ลองคิดเล่นๆว่าถ้าหากนำเข้ามาในประเทศไทยก็คงจะดีไม่น้อยกับอากาศในประเทศไทยนี้ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับอุปกรณ์นี้ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวแล้วก็ยังไม่การันตีว่ามันจะดี 100% เพราะว่าเรายังไม่ได้ลองด้วยตัวเอง แต่ว่าดูจากการใช้งานก็คงจะไม่ยากนัก ติดอยู่อย่างเดียวก็คืออุปกรณ์นั้นมันเยอะซะเหลือเกิน จะดูเทอะทะหรือไม่ก็ต้องลองใช้จริงๆกัน แต่ก่อนจะจากกันไป พวกเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในเหลาข่าวในครั้งหน้า ผมแอดบาร์รายงาน สวัสดีครับ